สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ร้านไทยมาร์เก็ตติ้งขอเสนอเพิ่มยอดคนดู Live สดแบบง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอนกันค่ะ เริ่มที่ add Line ตามนี้เลยนะคะ ต่อมาก็ทักแชทไปเลยนะคะ แอดมินก็จะส่งราคามาให้เพื่อนๆ เริ่มที่ขั้นต่ำ ห้าสิบ วิว สามสิบ นาที เพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น หากเพื่อนๆต้องการเพิ่มแบบระบุจำนวนคนดู หรือเวลา ก็สามารถแจ้งแอดมินได้เลย แอดมินก็จะเสนอราคามาให้ใหม่ ที่สำคัญอย่าลืมระบุเวลาที่ให้เริ่มงานด้วยนะ ถ้าให้เริ่มแล้วก็ส่งลิงก์ Live สดให้แอดมินเลยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาเริ่มทำที่ หนึ่งพัน วิว หกสิบ นาทีกันเลยนะคะ พอโอนเงินเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ส่งลิงก์ Live สดแล้วรอยอดขึ้นได้เลยนะคะ ไม่เกิน สิบ นาทีค่ะ หลังจากส่งลิงก์เรียบร้อย เราก็มารอยอดขึ้นกันเลยนะคะ ยอดจะทยอยขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ รับรองเนียนสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นรูปหลังเพิ่มวิว Live สดนะคะ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าเวลาแค่ แปด นาที ยอดก็ขึ้นไปถึง หนึ่งจุดหนึ่งเค แล้วก็จะอยู่แบบนี้ไปจนกว่าจะครบ หกสิบ นาที ตามที่เราซื้อไว้นะคะ ง่ายๆมากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ ลองไปทำตามกันดูนะคะ จบเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ เหมือนเดิมมั่นใจ ปลอดภัย ไว้ใจร้านไทยมาร์เก็ตติ้งได้เลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ